สมัครเพื่อรับสิทธิส่วนลด 25% อันนี้ที่เขาจะได้เหมือนกับสมาชิก MK McDonald ได้ส่วนลดนะคะ แต่ถ้าเขาสมัครแบบ BA สมัครเพื่อรับสิทธิส่วนลด 25% และรับผลประโยชน์ทางธุรกิจและได้รับท่องเที่ยว 5 ข้อเมื่อสักครู่นี้ ถ้าเป็นท่าน เราบอกแค่นี้ค่ะ เขาจะสมัครแบบไหนคะ
BA
ถ้าเราอธิบายเขาฟังค่ะ คนส่วนใหญ่สมัคร BA ทั้งนั้นนะคะ เพราะว่าเขาเห็นสิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้ การนับคะแนนนะคะ ในธุรกิจเรา อย่างที่ปิ๊กบอกไปค่ะ คุณมี BA สมัคร 600 บาทตลอดชีพนะคะทำธุรกิจ และ BA คนนี้แหละค่ะ ไปแนะนำ PM เราไปแนะนำคน 10 คน อาจจะมีคน 5 คนที่เขาไม่อยากทำธุรกิจ แต่เขาอยากใช้สินค้านะคะ มันเป็นเรื่องของค่าเฉลี่ยนะคะ PM เหล่านี้นะคะที่เราแนะนำไป จะเรียกคะแนนว่ากลุ่มผู้บริโภคหรือว่า Conv จำไว้นะคะ เพราะว่าจะมีผลกับการขึ้นตำแหน่งนะคะ Conv จะมาจากการซื้อใช้เองก็ได้ค่ะ หรือว่าเราแนะนำให้ลูกค้า VIP นะคะ หรือว่ามาจากสมาชิก PM ของเรา ตัวนี้จะเรียกว่าคะแนนกลุ่มผู้บริโภคนะคะ และเมื่อเราไปแนะนำเพื่อนๆ ก็มีคนสนใจทำธุรกิจนะคะ เหล่านี้ไม่ว่าจะกี่คนก็ตามนะคะ จะเรียกว่าคะแนนกลุ่มธุรกิจ TGV นะคะ อันนี้ไม่ได้บังคับว่าให้ท่านแนะนำ3สายนะคะ เป็นตัวอย่าง จะ10สาย 10 คนก็ได้นะคะ 5 คน 2 คน 3 คน 4 คนแล้วแต่ท่านเลยนะคะ แต่คะแนนของเขาก็คือคะแนนของเราด้วย เป็นคะแนนในส่วนของกลุ่มธุรกิจนะคะ รายได้จากแผนมีอะไรบ้าง 1 ค่ะ กำไรทันใจลด 25% จากราคาสมาชิกนะคะ 2 โบนัสเครือข่าย 2% 6 ชั้นลึกค่ะ 3 โบนัสผลงานส่วนตัวสูงสุด 22% นะคะ 4 ค่ะ โบนัสพัฒนาผู้นำสูงสุด 12 ชั้นนะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าแผนหน้า คือเราเข้ามาเนี้ยได้รับแล้วนะคะ ถ้าทำธุรกิจ รายได้แรกค่ะ ตัวอย่างเลย เห็นชัดเจนมากนะคะ รายได้จากการค้าปลีก 25% หลายคนนะคะ ใจอ่อน พอไปแนะนำเขา สมมติว่าเพื่อนสนิทเพื่อนรัก ก็เธอเป็นสมาชิกอยู่แล้วว่าฉันใช้รหัสเธอไม่ได้หรอ ท่านให้ไหมคะ ให้เนาะใจดี แต่คนนั้นนะคะจะไม่มีทางมาทำธุรกิจอีกเลย จะไม่มาสมัครสมาชิกเลย เพราะเขาใช้สิทธิ์ของท่าน เขาคิดว่าอ๋อก็เนี่ยเหมือนเป็นสมาชิกอยู่แล้วอะก็ใช้รหัสเธอได้อะเขาจะมองไม่เห็นธุรกิจนะคะ และที่สำคัญรายได้ตรงนี้ค่ะ ส่วนต่างตรงนี้สามารถเป็นรายได้หลักแสนได้เลยนะคะ มีคนทำมาแล้วนะคะ แค่ค้าปลีกเนี่ยแหละค่ะ เพราะอะไรคะ ส่วนต่างแค่หลักพันอะ ในการแนะนำมากี่หนึ่งคู่ท่านก็ได้กำไร 1,000 แล้ว10 คู่ล่ะคะ
10,000
หลักหมื่นแล้วอะค่ะ แนะนำเกิน10 คู่กันอยู่แล้วใช่ไหมคะขั้นเทพนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ แนะนำว่าท่านใจแข็ง ปิ๊กก็เคยเป็นทำใหม่ๆอะค่ะ เพื่อนขอใช้รหัสก็ให้ แต่ทุกวันนี้ก็กลับไปตามล่ากลับคืนมานะคะ เพราะว่าอะไรคะ ถ้าเขาจะซื้อใช้อีกเขาชอบใช่ไหมคะ ใช้แล้วถูกใจ ถ้าใช้อีกโอเค แกสมัครนะ เรื่องกันนะคะ สมัครแล้วใช้รหัสตัวเองไปเลย เพราะอะไร เดือนเกิดเขาก็ได้รับส่วนลด สิทธิ์ของเขาเองอะค่ะ ใช้ชื่อตัวเองไปเลยนะคะ ไม่ต้องมาใช้ชื่อเรา เพราะยังไงเขาก็ได้นะคะ เราต้องอันนี้เพิ่มเติมนะคะว่าเราต้องพูดให้มากพอค่ะ อธิบายข้อมูลให้มากพอ เวลาที่ปิ๊กบอกราคาค่ะ ปิ๊กจะบอกราคาเต็ม ราคาสมาชิกให้เขาเลย แต่ก็จะมีเงื่อนไขว่าสมาชิกมี2แบบนะ 200 กับ 600 ต่างกันยังไง คนตัดสินใจคือใครคะ คือเขา เราให้ข้อมูลเขาไปหมดแล้ว ถ้าเขาจะเลือกไม่สมัคร เขาก็ต้องซื้อราคาเต็ม โอเคไหมคะ ท่านต้องใจแข็งนะคะ แล้วผ่านไปให้ได้นะคะ แล้วท่านจะมีองค์กรมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สามารถสร้างกำไรจากรายได้ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ 2ค่ะ โบนัสเครือข่าย 2% 6 ชั้นลึกนะคะ ตรงนี้จะมาจากถ้าเกิดว่าท่านขึ้น SBA แล้วท่านจะได้ 2% 6 ชั้นลึก เดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังมีตัวอย่างนะคะ 3 ก็คือโบนัสผลงานส่วนตัวสูงสุด 22% ตรงนี้ถ้าท่านอยู่เป็น BA อะค่ะ ยังไม่ขึ้นตำแหน่ง ท่านจะได้สูงสุด 12% แต่ถ้าขึ้นตำแหน่งแล้ว SBA ขึ้นไป ท่านได้รับปันผล 22% ต่างกัน 10% ถ้าเราทำธุรกิจเราอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
22
22% นะคะ ตัวอย่างเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ การวางสายงานอาจจะไม่ใช่แบบนี้ก็ได้ แต่ในการที่ท่านขึ้นตำแหน่งค่ะ ตัวอย่างนี้ท่านมี 1,200 TGV ปกติถ้าขึ้น QSBA ค่ะ ท่านมีกี่คะแนนคะ มี 1,000 คะแนน
พัน
แต่เรายกตัวอย่าง 1,200 เพราะอะไรคะ ตอนนี้มีโบนัส
3,000 บาท
3,000 บาท ต่างกันแค่ 200 คะแนน แต่ท่านขึ้นตำแหน่งเหมือนกัน แต่ได้โบนัสด้วยดีไหมคะ
ดี
ดีนะคะ อันนี้ตัวอย่างก็คือเรามีคะแนนส่วนตัว เรียกว่าคอนวีนะคะ มาจากไหนบ้าง จากที่เราซื้อใช้เอง ไปแนะนำลูกค้า VIP แล้วก็ PM ของเรานะคะ ตัวอย่างนี้ท่านมี 600 คะแนนนะคะ และท่านไปแนะนำคน 6 คน เขามีคนละ 100 คะแนน
100 คะแนน
600 คะแนนนี้มากี่6ลังก็ได้ค่ะนะคะ นี่ก็มากี่คนละลังก็ได้ค่ะนะคะ โบนัสผลงาน ท่านมีส่วนตัว 600 คะแนน ท่านได้ 8% นะคะ แล้วก็คูณ 40 แปลงเป็นเงินไทย ยูโรแปลงเป็นไทยนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นจะลงเราให้ 40 บาทนะคะ ก็ลงก็เป็นกำไรนะคะ แล้วก็ ทีมงานของเรานะคะเขามีคนละ100คะแนน เขาอะค่ะได้ไปแล้วส่วนตัวของเขาคนละ 4% นะคะแต่เราจะได้ส่วนต่าง เรามีอยู่8เราได้ 8% ใช่ไหมคะเราจะได้ส่วนต่างคือหัก 4% นี้ไปเราก็จะเหลือ 4% นะคะคูณ40แล้วก็คูณ6คน ตรงนี้ 2,800 บาท ท่านคิดตามนะคะว่าเราไม่ได้เอาเปรียบเขา ทีมงานคนที่เราชวนมานะคะเขาจะได้ในส่วนของเขาอยู่แล้ว
ใช่
เราจะได้ในส่วนต่าง นะคะที่ช่วยพัฒนาเขาด้วย โบนัสเครือข่ายค่ะมาจากไหนมาจากกลุ่ม PGV นะคะ 1,200 ลบส่วนตัว50นะคะเหลือ 1,150 คูณ 2% คูณ40นะคะเท่ากับ920คะแนน เอ้ย920 บาทขอโทษค่ะแล้วก็โบนัสพิเศษที่ปิ๊กบอกไป
920 บาท
1,200 PGV ได้รับไป 3,000 บาทนะคะโบนัสสปอนเซอร์คนใหม่6คนคือถ้าเกิดเราแนะนำ2คนแรกค่ะมี100คะแนนบริษัทให้ 1,000 บาทนะคะคนที่3 500 500 500 500รวมเป็น 3,000 คือเราต้องมีตั้งต้นก่อน2คนนะคะ มากิถ้าเราแนะนำ4ลังบริษัทให้ cashback ใช่ไหมคะให้
ใช่
rebate เงินคือลังละ
750
750นะคะอันนี้ตัวอย่าง4ลังก็ 3,000 บาทแล้วก็กำไรค้าปลีกนะคะอยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทอันนี้เขาคิดให้ดูนะคะ รวมแล้ว 15,800 อันนี้เป็นแค่การคำนวณคร่าวๆนะคะถ้าองค์กรแบบนี้แต่ปิ๊กมีทีมงานคนหนึ่งเล่าให้ฟังเลยเขาไม่มีองค์กรแต่เขาแนะนำแต่มากิ